สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เอาวันนี้ผมจะมาดูฮีโน่ครับ โอ้โห ฮีโน่ ร้อยเท่าไหร่เนี่ย เจ้าของบอกขายครับ ห้าแสนแปด อู้ แรงไหมลูกพี่ แรงไหม
ธรรมดาแหล้ว
นี่ รอบเร็วไหม รอบช้า โอ้ เกาะโบ ปั๊ม เอช โอ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ ยางหน้าเรเดียน ตัวนี้จะเป็นหัว เอ่อหัวสมอแล้วครับตัวนี้ เป็นสมอ สังเกตตรงไหนครับสังเกตตรงนี้เห็นไหม หัวตัวนี้มันส่วนมากมันจะติดมากับเอ่อ เครื่อง เจ โอ แปด ซี ครับ รถคันนี้น่าจะใส่น่าจะใส่หัวหัวตัวนี้มาแต่เครื่องตัวนี้จะเป็น เอช โอ เจ็ด ซี ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เกาะโบ คัสซีอะไรเนี่ย ซีนอกไหม อ๋อซีนอกครับ เอฟ ดี เอฟ ดี หนึ่งเจ็ด อะไรนี่ เอฟ ดี หนึ่งเจ็ดหก บี คัสซีนอก ซีนอกอยู่ครับ นี่ครับสภาพนี้ครับ ห้าแสนแปด ต่อรองได้ครับ สำหรับใครที่หาอยู่ก็ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด นะครับ เอาดับเครื่องซะงั้น ดับเครื่องทำไม ฮะ ดับเครื่องทำไม
รู้ไหนมันทำเอง
วิ่งกี่กิโลเนี่ย
สิบกว่ากิโลอ่ะ
อู้ สิบขาเดียวนะ
ขาเดียวอ่ะ
ป๊าดได้กี่เที่ยววันหนึ่งนี่
นี่ก็ได้ได้อยู่นะสิบเที่ยว
วันหนึ่งนะ สิบเที่ยว เดี๋ยวพาดูภายในหน่อย อันนี้ภายในครับ โอ้โห ภายใน ภายในก็มีเบาะขาดครับต้องไปหุ้มเบาะใหม่ นี่หุ้มเบาะใหม่ ไหนลองติดเครื่องดูหน่อยสิ โอ้ หอนเลย รถไม่ได้ล้างครับ ยางหน้าเป็นยางเรเดียนครับ ยางหน้าเรเดียน เบรกจิฟฟี่ ยางหลังก็ใช้ได้อีกยาวๆเลย ภาษีมีแตกไหม ภาษีก็ถือว่ายังสวยอยู่ครับ รถไม่ได้ล้างครับ นี่ครับดูเอาครับ ตามสภาพนี้เลยครับห้าแสนแปดต่อรอง กระบะมีผุไหมนี่
ไม่มีผุ
บะข้างไม่มีผุป่ะ
ไม่มีผุ
ไม่มีผุป่ะ
ครับ
<laughs> ส่งนี้เลยครับ รอบช้าดิ หกเกียร์ไหม หกเกียร์ วิ่งวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่
เก้าสิบ
ฮะ
เก้าค่ะ
นี่นะ โอ้เหมาะกับขึ้นบ่อเลยเนาะงั้นเนาะ
บอกกับขึ้นบอปากบอได้งานปากบอได้อะไรได้หมด
เออ หลังถนนนี่แพ้เขา <laughs> เป็นรอบช้านะครับคันนี้ เหมาะกับการขึ้นบ่อครับ แต่หลังถนนนี่สู้เขาไม่ได้แน่นอน ตามสภาพนี้เลยครับ เอาประตูฝั่งนี้เปิดไม่ได้ป่ะ ไม่ได้ ล็อกตายเลย ล็อกตายตัวเลยอะ เอา ใครชอบหรือว่า ถูกตาถูกใจก็โทรมาครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด ครับ ดูรถได้ที่ จังหวัด สุรินทร์ครับสุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมดี โอ้ผ้าไหมอะไรนะ ผมก็ลืมแล้ว เอช โอ เจ็ด ซี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เทอร์โบ ยกดูดูเครื่องหน่อยวะ ยกดูเครื่องหน่อยดิ ใครที่ชอบหอนๆครับ ดูโบหน่อยอู้ โธ่ โอ้โบใหญ่แท้ แรงแรงแรง เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน เอช โอ เจ็ด ซี ปั๊มใหญ่ นี่ครับ ขายไหมขายไหม ฮะ เนี่ย เยอะ เครื่องไม่มีไอเลยเนาะ เยอะ เครื่องดีแท้ ไม่มีไอออกมาเลยอ่ะ มีน้ำมันเครื่องหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ทำไมไม่มีไอเลย ฮะ
กล้าทำให้การบ้านหลวง
<laughs> ดูอ่ะ โอ้ นี่ครับสีให้ดูชัดๆ เอฟ ดี หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหก บี หรือเปล่าเนี่ย โอเค ไปวิ่งดินเลยลูกพี่เดี๋ยวได้เที่ยวน้อยกว่าเขา ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย ฮะ
เขาตัดแล้ว
ตัดแล้ว โอ้
วิ่งในหมู่บ้านไม่ได้
วิ่งกี่โมงนี่ตัดเร็วแค่นี้
สี่โมงกว่า
อ๋อ หยุดงานแล้วครับ เอาใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด มาดูรถมาดูตัวจริงนะครับ ต้องมาดูตัวจริง สำหรับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมทุกท่านเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า สวัสดีครับผม